ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเกี่ยวกับ ความเดือดร้อนของประชาชนทั้งหมด
ค่ะ
นะแล้วก็มีการอนุมัติหลายเรื่องซึ่งเดี๋ยวจะลงรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วเมื่อวานนี้ก็เห็นชอบแต่งตั้งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือเรียกว่าโฆษกรัฐบาล
ค่ะ
ก็คือคนนี้ครับ
เออ
นะเป็นโฆษกรัฐบาลคุณสิริพงศ์
คุณ อา
นี่คุณสิริพงศ์
อังคสกุลเกียรติ
อังคสกุลเกียรตินะ
ค่ะ
โฆษกรัฐบาลคนใหม่ป้ายแดง
อืม
นี่เลยคุณสิริพงศ์เนี่ยจำได้ไหมก่อนหน้านี้
ค่ะ
คนนี้ที่เป็นคนที่ให้ทุน สนับสนุนหนัง ซีรีส์ไทยบ้านที่ดังๆอ่ะ
อา ใช่ ๆๆๆ
แล้วก็หนังที่กลายพัฒนามาเป็นหนังอ่ะเรื่องอะไรนะชื่อเรื่องอะไรนะ
เออ อะฮะ หนังไทยน่ะนะ
หนังพูดภาษาอีสานน่ะ
เออ ใช่
ที่เป็นหนังผีอ่ะดังๆอ่ะเอ๊ะชื่อเนี่ยนึกไม่ออก
เออๆเดี๋ยวที่ สัปเหร่อ
สัปเหร่อ
ค่ะ
นั่นน่ะแต่ก่อนจะเป็นสัปเหร่อเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ก็คนนี้ทำคลอด
อ๋อให้การสนับสนุน
นะ เนี่ยคุณสิริพงศ์เนี่ย
ค่ะ
นะแต่วันนี้มาเป็นโฆษกรัฐบาล
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็แถลงเรื่องแรกก็หลังประชุมครม.เมื่อคืน
กับ ท่านได้ทราบ
ค่ะ
แถลงเรื่องอะไรบ้างทีนี้อ้าวหนึ่ง
ครม. นะครับ
นะนายกกำชับสั่งการเรื่องพื้นที่น้ำท่วมพื้นที่ชายแดน
ของคณะรัฐมนตรีรัฐบาลอนุทิน
หลักเกณฑ์อะไรมีปัญหารีบแก้
ชาญวีรกูลนี้นะครับ
ค่ะ
นะเพื่อที่จะได้
ลดขั้นตอน
ช่วยเหลือไม่ล่าช้า
ท่านนายกนะครับ
อืมค่ะ
นะ แล้วก็เรื่องในกรุงเทพ
ข้อสั่งการพิเศษ
ค่ะ
นะก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วง
ท่านนายก
20 บาทต่อ
มีความห่วงใย
ที่เคย 20 บาท
ไปอีก เออ
ต่อ
ถ้าไม่มีมติต่อเนี่ย
ประชาชนหลังจากที่ท่านนายกได้
มันก็จะกลับไปราคา ตามปกติ
พื้นที่ไปเยี่ยม
ค่ะ
ครม.
ประชาชนที่ประสบ
อนุมัติ ขยายเวลา
นะครับที่จังหวัดอยุธยาเมื่อวันที่ 7 กันยายน
ราคา 20 บาทรถไฟฟ้าสีแดงสีม่วงตลอดสายไปถึง
อืม
และท่านนายกทราบว่า
30 พฤศจิกายน
ในแต่ละปีเนี่ยจะมี
ก็รวม 2 เดือนค่ะตุลาพฤศจิกายน
พี่น้องประชาชนในบางจังหวัด
นี่แล้วก็ทางรฟม.ก็
พื้นที่ที่
ขึ้นเพจเลยหลังจากที่ครม.อนุมัติเรียบร้อย
ค่ะ
ไม่ให้น้ำเนี่ย
เออ
ครม.เคาะ
ในเมือง
มาตรการรถไฟฟ้าสายสีแดง
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
เมื่อ
สายสีม่วง
แล้วเนี่ย
ตลอดสาย 20 บาท ถึง 30 พฤศจิกายนเพื่อความต่อเนื่องลดค่าใช้จ่ายประชาชน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นใครที่ไปขึ้นรถไฟฟ้าวันนี้
อืม ไม่มีสะดุดเลยนะ ต่อเนื่องเลย
ก็ ยัง 20 บาทเหมือนเดิม
ค่ะ
นะแล้วก็เรื่องของ งบปี
อืม
68 ทีนี้คุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติเมื่อวานนี้ก็แถลงฮะ อนุมัติงบกลาง
ถึงมติครม.
ที่เหลือจ่ายในปีงบประมาณ
ในการประชุม
68 ซึ่งเป็นวันสิ้นปีงบประมาณแล้ว
งบกลางเหลือ
อืม
วันนี้1 ตุลาจะเริ่มใช้งบประมาณ 69 แล้วไงเพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลืออยู่ต้องตัดสินใจว่าจะไปทำอะไร
ค่ะ
กระทรวงการคลัง
ก็
ขอ
1เติมเงินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ
นะครับ
13.4 ล้านสิทธิ์
สื่อมวลชน
22,000 กว่าล้าน
ค่ะ
แล้วก็
ครม.
การเงิน
ในการประชุมพิเศษ
เหลือจ่ายเอาไปจ่ายหนี้สาธารณะ
รัฐมนตรี
อืม
ที่รัฐบาลได้ก่อไว้
กูลนี้นะ
ค่ะ
ให้สถาบันการเงินมีสภาพคล่อง โดยจะโอนให้ธกส.
มีข้อสั่งการ เนื่องจากท่านนายกเนี่ย
1,960ล้าน แล้วก็งบ
ห่วงใย
พื้นที่จังหวัดชายแดน
ค่ะ
นะที่กองทัพร้องขอการสนับสนุน
ประชาชน ลงพื้น
864 ล้าน
ค่ะ
นะแล้วก็อนุมัติแผนบริหารหนี้สาธารณะ
น้ำท่วมนะครับที่จังหวัด
นะ ลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่แถลงเมื่อวานนี้
2560 งบกลางเหลือจ่ายนะครับประจำปี 2568 เรื่องที่ 1 ก็คือ กระทรวงการคลังขอใช้เงินงบกลางเหลือจ่ายนะครับเพื่อเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับหรือที่เราบอกว่าจะอยู่ในโครงการคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งหนึ่งในกลุ่มที่จะได้รับโครงการนี้ก็คือผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.4 ล้านคน นะครับซึ่งในการจ่ายเงินครั้งนี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังขอเงินเหลือจ่ายจำนวน 22,780 ล้านบาท นะครับโดยการเติมครั้งนี้จะเป็นการเติม2ครั้งนะครับ จะเป็นการเติม2ครั้ง นะครับโดยจะเติมให้ครั้งละ850 บาท ระยะเวลา2เดือน คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม นะครับหมายความว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับยังได้300อยู่นะครับ พอถึงเดือนพฤศจิกา300บวกอีก850เป็น 1,150 ธันวา300บวกอีก850เป็น 1,150 เช่นเดิมนะครับก็จะเท่ากับว่าได้รับเติม2ครั้งเป็นจำนวนเงิน 1,700 บาท นะครับสำหรับกลุ่มแรก สำหรับส่วนอื่นสำหรับคนละครึ่ง plus ในส่วนของประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ประชาชนผู้เสียภาษี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะสามารถนำหลักเกณฑ์และรายละเอียดเข้าในการประชุมครม.ครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าในวันอังคารหน้าและจะไม่เป็นการล่าช้ากำหนดการอย่างเช่นเดิมนะครับมีเงินเพียงพอในการ
นี่คือ
นะครับ
ถ้อยแถลงสำคัญนะเมื่อวานนี้
ขอเรียนให้ทราบครั้ง
แถลงแรกเนี่ยก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับ
ส่วนของบัตร ของรัฐกับสื่อมวลชน
เติมเงิน
ทุกท่านได้
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ
หรือที่ชอบเรียกกันว่าบัตรลุงตู่
เออ
เห็นไหมคนละครึ่งยุคลุงตู่กลับมา
ค่ะ
ปาน
บัตรลุงตู่
ชาญวิรากูล
ยังต่อ
เออ เติมเงินให้อีก
แล้วเพิ่มอีก
ค่ะ
นะ
ท่านนายก
850 บาท
อืม 2 รอบค่ะ จะเติมให้ 2รอบ
เดือนพฤศจิกากับเดือนธันวา
ค่ะ
มีความห่วงใย
นะ เดือนละ 1,150 บาท
ประชาชนจากที่ท่าน
นะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็คือ
ไปเยี่ยม
งบประมาณที่ลงไปเนี่ย
ที่ประสบภาวะน้ำ
นะ เดิมได้เดือนละ300 บาทไง
เมื่อวันที่
ค่ะ
27 กันยายน
นะก็เพิ่มให้อีก
2500
850 บาท
อืม
ท่านนายก
เป็น
แต่
1,150 บาท
ค่ะ
มี
ต่อเดือนนะ
ประชาชนในบางจังหวัด
ค่ะ
แต่
ที่เป็นพื้น
เดือนตุลายังเป็นอัตราเดิมอยู่
อา
ก็คือ 300
ค่ะ
แม่น้ำ
เดือนพฤศจิกาธันวา
หลวง
ขึ้นมาเป็น
จะเติมให้
ดังนั้น
เดือนละ
805
แล้วเนี่ย
150 บาท
อืม
เดิม300ไงเพิ่มอีก 850นะนี่คือกลุ่มเปราะบาง
อืม ค่ะ
ที่ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะ
แล้วคนอื่นล่ะ
เออ
รอคนละครึ่ง
เออ
คนละครึ่ง plus
คนละครึ่งพลัส
สัปดาห์หน้ามาแน่
ค่ะเข้าที่ประชุมครม
ครม. นะเพราะว่างบปี 69 จัดแน่
ครั้งหนึ่ง ค่ะ